เรามาดูการแข่งขันชักกะเย่อกันนะครับ
สาม หก
กีฬาการกุศล ของวัดศรีสะอาดบ้านหนองปลามันนะครับ
เอาแปดคน
ระหว่าง บ้านหนองยะป้องกับโรงเรียนบ้านหนองแต้นะครับ
มาหาแต่ดูหน่อยกันว่าแม่นี่
กำลังปรับกันอยู่นะครับทางนี้หนองแต้นะครับนี่
ผู้ชายทางอะไรคนเดียว
นี่ บ้านหนองยะป้อง หนองยะป้องหนองสังก็ผสมกันไปนะครับ ก็ในพื้นที่เขตตำบลหนองสังนี่แหละครับ ฟังกติกากันก่อน
ความร่วมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างหนองยาป้องกับหนองแต้ บอกให้กับบอกชัดก่อนหนองแต้
อ่ะ
ว่าจะเดิน
ปรับ เปลี่ยนเปลี่ยนข้างกันก่อน
เออ มันเบาให้
เป่ายิ่งสุกผิดทาง
มันบอกให้มันบอกคือ
นั่นแหละจะเปลี่ยนแหละว่าถอดอ่ะ
จับเท้า มันถูกที่ต้นต้นเลย
เริ่มแล้วนะครับ
พี่น้องที่นี่ก็ได้เด้อเพิ่งดีกัน
หนองแต้ฝั่งทางนี้ ออกสีส้มๆลูก สามหมอ
เออ
สามหมอลูกพ่อแลนี่
ดีไหม
หนองยะป้องอ้วนๆตุยนุ้ย หนองสัง เจ้าหญิงสั่งลุย
เอาน้ำพ่อน้ำลงกรรมการน้ำไปเลย
เอาละครับเริ่มแล้วครับ
ไม่พ้นเข้าไป ไม่พ้นเข้าไปมันพ้นแล้ว
เอาให้เข้ากัน
เราไม่เก่ง
โอ้ สุภาพบุรุษ อยู่ข้างหลัง อ้าวพร้อมแล้ว เริ่ม สามโอ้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  โอ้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  เริ่มแล้วเริ่มแล้ว บ้านน้องแต้ น้องแต้ไล่น้องแต้ดึงน้องป้อง ถลาย น้องแต้ดึงน้องแต้ดึงน้องแต้ดึง ใกล้ละใกล้ละน้องแต้ดึงโอ้ น้องแต้พลังหนุ่มแต่ว่าพลังอ้วนเป็นไงเอาน้องยาป้องน้องยาป้องลุยน้องยาป้องอย่าเมินอย่าเมินอย่าเมินโอ้ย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 ไม่ล้ม
เปลี่ยนแดนครับนักกีฬาเปลี่ยนแดน
ไม่ล้มแต่ว่า เอ่อเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าดินก็ ดินก็ เหลวๆพอดี กดไม่อยู่นะครับกดไม่อยู่อ่ะเปลี่ยนข้างนะครับเปลี่ยนข้าง